สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันของเกมเชือดที่รอคอย บทความของคุณโสภณ องค์การ ศึกหักดิบในเกมเดิมพันสูงที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่เหมาะสำหรับพวกอยู่ในโลกเสมือนจริง จินตนาการบรรเจิดพวกขวัญอ่อนหรือพวกเห็นเลือดแล้วหน้ามืดจะเป็นลม เป็นวันของการเชือดเฉือน ฝรั่งเรียกว่า The Day of Long Knife หลังจากสงวนท่าทีมากมารยาทแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน พูดจาแบบถนอมน้ำใจ บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่นตามภาษา เอ็ม โอ ยู ลงนามในบรรยากาศโลกสวย คอการเมืองยังจำได้หลังรู้ผลเลือกตั้ง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หัวหน้าพรรคคนรุ่นใหม่ราศีจับเจิดจ้าว่าที่นายกพิธา เสียงแซ่ซ้องกระหึ่มทั้งที่ยังช็อกกับความสำเร็จ ใครจะนึกว่านอกจากไม่ใช่วันมามากของพรรคในห้างดูไบพรรคคนรุ่นใหม่ยังสร้างประวัติศาสตร์ถล่มทลาย แม้แต่หัวหน้าพรรคยังเก็บอาการไม่อยู่ เราจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตามเสียงเราได้อันดับหนึ่ง ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นความคึกคักนำไปสู่ความเหิมเกริมยะโสโอหังลำพองเต็มบ้อง พวกสวผู้เฒ่าตกยุคจะต้องหลีกทางให้คนรุ่นใหม่ เจียมกะลาหัว นั่นเป็นคำประกาศว่าคนรุ่นใหม่จะครองเมือง จากนั้นเริ่มป่าวร้องนโยบายพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน ประชาชนไม่อยู่ในสายตา เป็นเพียงผู้ให้คะแนนเสียงด้วยฉันทามติที่ไม่เป็นจริง ความเหิมเกริมด้วยนโยบาย ความเชื่อมั่นอั้นไม่อยู่ หัวหน้าจัดทีมเปลี่ยนผ่าน เอาอย่างการเมืองสไตล์มะกัน พร้อมให้เห็นผลงาน หนึ่งร้อย วันแรก คำคุยฟุ้ง หลายวันผ่านไป เมื่อฝุ่นเริ่มหายตลบ มีเสียงเตือนว่าที่นายก ว่าฝันได้ แต่จะให้ฝันเป็นจริงนั้นยาก และต้องระวังพรรคนายห้างดูไบให้จงหนัก เห็นชัดแล้วว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู นั้นนอกจากซ่อนเขี้ยวยาวแล้วยังพยายามซ่อนดาบในรอยยิ้ม มีแต่พวกเขี้ยวยาวด้วยกันเท่านั้นที่อ่านเกมทัน พรรคละอ่อนต่อนเต้นยังไม่ประสา นึกว่าการมาอันดับหนึ่งนั้นทุกฝ่ายต้องยอมรับ ลืมไปว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงนั้นเป็นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำอะไรเองไม่ได้ พรรคในห้างดูไบพยายามส่งสัญญาณเตือน กระแอมกระไอแล้ว ส่งเสียงดังตะโกนแล้วว่า ต่างกันเพียงสิบเสียงจะกินรวบได้อย่างไร มีใครที่ไหนยอมกันง่ายๆ การเลือกตั้งเป็นเพียงผลของเกมแรกในศึกชิงอำนาจ พรรคคนรุ่นใหม่ประกาศชัยชนะรวดเร็วเกินไป จนลืมคิดไปว่ายังไม่มีผลตัดสินว่าใครเป็นผู้แพ้ในที่สุด การเมืองเป็นเกมชิงอำนาจเพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่งานตั้งมูลนิธิเพื่อการกุศลช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส มาถึงการเจรจาเกือบนัดสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลในโลกเสมือนจริงต่างรู้ว่า ไม่มีวันตกลงกันได้แต่ยังฝืนยิ้มแห้งๆเก้าอี้ประธานสภาเป็นเดิมพันแรกที่ต้องหักกันวันที่สี่ ถ้ามีการประชุมวันแห่งการกวัดแกว่งดาบมาประหัตประหารกันจะได้เห็นว่าไม่มีมิตรแท้ใน เอ็ม โอ ยู ถ้าพรรคคนรุ่นใหม่ไม่ได้เก้าอี้ประธานสภาไม่ต้องเดาก็ได้ว่าว่าที่นายกพิธาต้องเปลี่ยนเป็นว่าที่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านชุดขาวตัดไว้ได้ใช้แน่ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งผู้นำรัฐบาล จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอีกรอบนานเท่าไหร่ขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลใหม่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ จะมีด้อมส้มประท้วงเกิดความวุ่นวายหรือไม่ อย่าเพิ่งสลับฉากให้เห็นภาพยืนยันว่าลุงตู่อยู่ต่อด้วยสถานการณ์เป็นใจ การเมืองมีทั้งสมหวังผิดหวังเหมือนการลงทุนมีทั้งโอกาสทำกำไรถ้าวางแผนพลาดก็ขาดทุนถ้าไปไม่ไหวอาจถึงขั้นล้มละลายเหมือนบริษัทของว่าที่นายก จะเห็นได้ว่าฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีจริง เป็นเพียงคำอ้างเพื่อให้ตัวเองดูดีสูงส่ง เมื่อถึงเวลาที่ต้องแย่งชิงเดิมพันเพื่อผลประโยชน์ไม่มีคำว่าเล่นกันแบบแฟร์ๆพรรคคนรุ่นใหม่จึงไม่ต่างจากจิ้งหรีดหนุ่มที่โดนปั่นหัวในเพ้อฝันว่าพรรคในห้างดูไบเป็นผู้เสียสละเล่นตามเกม ถ้าไม่หลงตัวเองลำพองในอำนาจยโสโอหังเกินไป น่าจะรู้ตัวว่าโลกเสมือนจริงไม่มีวันกลายเป็นจริงได้หลอกตัวเองได้ ยิ่งเป็นพวกไม่มีจิตสำนึกถึงความเป็นชาติประวัติศาสตร์ธรรมเนียมปฏิบัติไม่สัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส พูดจาถากถางพวกหัวงอกหัวดำก็ยิ่งไปไม่รอด เมื่อตัวเองไม่เคารพผู้อื่นแม้แต่บิดามารดาญาติผู้ใหญ่ของตัวเองแล้วจะมีความเคารพให้ใคร ไปข่มขู่คุกคามสวทำเหมือนพวกนั้นเป็นทาสขี้ข้าในเรือนเบี้ย คำเตือนคนรุ่นเก่าบอกไว้เสมอว่า ขิงแก่ย่อมเผ็ดกว่าขิงอ่อน ขวัญใจของพวกเด็กเจี๊ยวด้อมส้มไร้ประสบการณ์ชีวิตเพียงพอต้องได้รับบทเรียนราคาแพง ผู้อาวุโสในพรรคคนรุ่นใหม่มีทั้งอดีตนายตำรวจทหารข้าราชการยังไม่ได้รับการเคารพอย่างที่ควรจะเป็น ถูกจัดอยู่ในพวกหัวงอกหัวดำต้องเจียมกะลาหัวด้วย เชื่อมั่นในตัวเองสูงพยองอยากลดอำนาจสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนวันชาติคิดแนวทางแบ่งแยกดินแดนสร้างความแตกแยกชาติพันธุ์ในแผ่นดินไทยมีนโยบายสร้างผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติจึงเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้านด้วยอำนาจ อำนาจที่ตัวเองยังไม่มี ดันทุรังดิ้นรนไปหารท้ากล้าชนกับอำนาจสารพัด ทั้งอำนาจกฎหมายและอำนาจแฝงเร้นในองค์กรต่างๆจึงต้องเป็นเหยื่อพวกเขี้ยวยาว คนจีนโบราณว่า ไม่มีใครพ่ายแพ้จนกว่าความพ่ายแพ้จะถูกยอมรับว่าเป็นจริง วันนี้ก็ยังไม่มีใครพ่ายแพ้อย่างเป็นทางการเป็นเพียงแค่ขาวหลางให้เห็น เก้าอี้ประธานสภาเป็นเกมแรกยังมีเก้าอี้นายกเดิมพันสูงสุดวันตัดสินจะมาช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับว่าจะมีเหตุร้ายวุ่นวายทะลุถนนของพวกเด็กเจียวหรือไม่ ถ้ามีเหตุไม่สงบจะเป็นเกมยาวลุงตู่จะอยู่ต่อโดยไม่รีบร้อนจะจากไป นักเลือกตั้งจะมีโอกาสได้เลือกตั้งใหม่หรือไม่มีใครต้องไปอยู่ต่างแดนไหม รอชมครับ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ